ไปพ้อห่อเงินเก่า เงินเงินอันเงินรุ่นเก่าๆนะพี่น้อง อืม เบิ่งพศเขาเก่าเด้หนึ่งเก้าเจ็ดสอง หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ โอ้ยนี่คือเหรียญใหญ่แท้เหรียญบักใหญ่เลยโคโลปานว่าอันเหรียญ ปานว่าเหรียญห้าสมัยโบราณของไทยนั่นล่ะพี่น้องเบิ่งดู อันนี้อิหยังนี่หนึ่งเก้าเจ็ดหก หนึ่งเก้าเจ็ดแปดหนึ่งเก้าแปดห้า หนึ่งเก้าแปดเก้า หนึ่งเก้าศูนย์สี่โอ้อันนี้เก่าคักนี่พี่น้องนี่หนึ่งเก้าศูนย์สี่ โอ้หนึ่งเก้าศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ก็มีตัวนี้อืม อืม หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า หนึ่งเก้า หกสี่อ่ะ แล้วอันก็บ่เห็นพศหนึ่งเก้าศูนย์เก้า อันพวกมื้อนี้ข้อย บ่ค่อยเห็นอัน เลขมันหนึ่งเก้าสี่สอง งามเนาะพี่น้องเนาะเออ เก็บไว้ถ้าเบิ่งซื่อๆดอกพี่น้องข้อยอุตส่าห์พ้อข้อยไปพ้อเบิ่ง พ่อใหญ่เอาไว้หนึ่งเก้าสองแปด อืมหนึ่งเก้าสี่หกเออซุมื้อนี้ บัดนี้เหรียญซุมื้อนี้ก็ อันเลาเอาไว้อีก อีกกระป๋องหนึ่งนั่นเก่าคักซุมบ่นั้นเลาบ่ได้เอามาให้ข้อยเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ข้อยพ้อโดยบังเอิญข้อยข้อยข้อยพ้อข้อยไปซอกหาเงินอั่นเหรียญเหรียญประเทศไทยข้อยนะแบบว่าจัดบ้านใหม่หั้นนะพี่น้องข้อยก็เลยเออ ลองมาทำคลิปเล่นๆเบิ่งกันนะ แม่นบ่พี่น้องมื้อนี้เออเขาเป็นเนื้อเงินสวยดีแท้จ้ะ เงินเก่า อืม โอ้ย อืม งามอยู่ เคยลงเทื่อหนึ่งแล้วอันที่ว่าพวกเก่าหลายๆอยู่คลิปเก่าๆข้อยเด้อเนาะ มันสิมีอีกถุงหนึ่งพี่น้องมันจักอยู่ไส หรือว่ามันอันนี้บ่ เอออันตัวนี้ก็ซุมเก่าก็มีอยู่นี่ ซุมเก่า ตอนข้อยมาใหม่ๆเนาะพี่น้อง ข้อยก็เออ ฟังเห็นเขาเก็บไว้หลายหั้นนะอัน เจ้าคิดเบิ่งเหรียญจั่งซี้น่ะเหรียญแบบว่าซั่วสิรวมนี่เป็นอันหนึ่งดอลลาร์เนาะพี่น้อง มันก็หลายแม่นบ่ล่ะบัดนี้ เจ้าคิดเบิ่งข้อยเก็บได้อัน พ่อใหญ่นี่เลาเก็บไว้แล้วเลาหั้นบ่กล้าอันนี้นะ บ่กล้าเอาไปแลกคือข้อยเดะ <laughs> ข้อยเอาไปแลกธนาคารได้ตั้งว่า สองร้อยสี่สิบหกดอลลาร์เจ้าคิดเบิ่งมันสิหลายปานใดพี่น้อง อืม ประมาณกระปุกกระปุกอันนี้นะพี่น้องนี่กระปุกอันกระปุกใส่เงินนี่ ประมาณสามปุกจนเต็มมึงเนี่ย เลาเก็บไว้เฮ็ดหยังนะข้อยก็เลยบ่รู้เรื่องนั่นแหละเลาว่าเอ้าเจ้าสิไปเฮ็ดอิหยังเออข้อยสิเอาไปใส่ธนาคารว่าซั้น <laughs> ข้อยเสียดายบ่แม่นหยังดอกถ้า ถ้าเลาเอาไว้ซื่อๆเราก็สิบ่เกิดประโยชน์หั้นนะพี่น้องแต่ว่าบัดนี้มารู้ว่า โอ๊ยมันบ่แม่นเดะมันเป็นเงินเก่าเงินอันนั้น อันนี้เดะอิหยังจั่งซี้นะ ข้อยเก็บไว้โอ๊ยก็ช่างเถาะว่าซั้นมันบ่มีอิหยังดอกเพราะว่าเราบ่ได้ว่าสิไปขายไสว่าซั้นเก็บไว้ท่าเบิ่งซื่อๆว่าซั้นโอ้ เพิ่นก็เลยบ่ว่าข้อย ข้อยเอาไปเบิดแล้วเอาเข้าธนาคารสงสัยพวกนั้นฟลุกแล้วล่ะได้อั่นของดีเก่าคักพี่น้องเออ อืมแบบรุ่นแบบ อันนี้เป็นหัวสีอั่นมงกุฎมงกุฎนี่หนึ่งเก้าศูนย์สี่นี่ก็หลายพี่น้อง ข้อยเบิ่งมาเบิดแล้วล่ะแต่ว่าข้อยหั้นว่าโอ๊ย เก็บสิเก็บไว้บางส่วนนั่นนะพี่น้องเก็บไว้ซื่อๆอันอันใดมันเหมือนกันก็เก็บไว้แต่ว่าหมู่นั้นเอาออกไปเบิดแล้วพ่อใหญ่นี่ว่าโอ๊ยเจ้า <laughs> บ่รู้จักของดีเนาะแต่ว่าก็ช่างเถาะเพิ่นว่า เออก็ยังดีที่เจ้าเก็บอันนี้ไว้อยู่ว่าซั้นเพราะว่าเลาบ่รู้เลาพาไปก็จริงอยู่แต่ว่าเลาบ่รู้ว่าข้อยเอาหยังไปอั่น ข้อยเอาอัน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 หม้องใดไปหั้นนะ อืม เพราะว่ามันก็เทิงแม่เลาเอาให้นำแม่นบ่ล่ะตอนแม่เลาตายนั่นเนาะ อืมบักหลายกระปุกปุกน้อยน้อยเรามาเจาะออกบัดนี้ เราบ่รู้ว่าเลาอิหยังเราก็ว่าโอ๊ยเอาไว้เฮ็ดหยังหลายแท้แม่นบ่ล่ะ ซื้อไว้หนักบ้านเฮ็ดหยังแม่นบ่พี่น้อง อืมเงินมันก็หนักอยู่เดะ <laughs> เราก็เอาเข้าหม้องสมควรที่เขาจะไปแลกออกมาใช้แม่นบ่ล่ะพี่น้องอืม อืมข้อยก็ว่าจั่งซั้นล่ะ นี่ล่ะเอามาให้เบิ่ง มันงามดีนะพี่น้องก็สิได้อั่น เก็บเข้าถุงไว้นะนี่สิเอาไว้ในถุงแนวนี้ สิเอาใส่ถุงไว้เอาไว้ท่าเบิ่งบัดเที่ยมันสิหลงเอาไปถิ้มอีกหั้นนะมันสิหลงเอาไปแลกเบิด